ค่ะท่านผู้ชมคะบรรยากาศที่ป่ายางก็ค่อนข้างที่จะเย็นมาก
พี่เข้าไปนะครับไปหารูบึ้งกันนะครับเดี๋ยวไปดู
เย็นเยือกหนาวมากๆค่ะไป
ว่า วิธีการหารูบึ้งของพี่เขานะ
ดูรูบึ้งกันค่ะ
ขอเลข จาก พญาบึ้งนะครับ ว่าเลขจากพญาบึ้งอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินตามพี่เข้าไป พี่เขาดูตำแหน่งอะไรของเขา
พี่ไม่รู้
นี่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 
หาจุดที่บึ้งอยู่ไหม
มันมีสองรู
อ๋อดูตำแหน่งบึ้ง มีเสารูอ๋อ ผมก็นึกว่า
อ๋อเขาไปนั่งอยู่
นี่เอ้ยเข้าแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้แม่มันยังอยู่เมื่อกี้จะให้พี่ถ่ายมันเข้าไปแล้ว
อ๋อเข้าไปแล้ว
ครับนี่มาดูฝั่งนี้นี่ดูอยู่ฝั่งนี้
ในรูรูรูอยู่ตรงไหนพี่
นี่มาดูนี่ดู
อ๋อนี่รูบึ้งนะครับ
ครับเข้าไปแล้วเมื่อกี้แม่ตัวใหญ่มันจะเฝ้าปากถ้ำตลอด
อ๋อนี่รูบึ้ง
พญาแม่บึ้ง
เดี๋ยวเราไปขายใกล้ๆแล้วเพราะเขาเข้าไปแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามารอ
เออถ้า
ไม่ทันเห็นตัวบึ้งเลยเนาะ
ตรงนี้นะครับ
มันก็ออกไป นี่
วิธีการมาขอรูบึ้งของพี่มีอะไรบ้างนะมี
คันห้าคันแปด
ขันห้า ขันแปด
ครับคันห้าคันแปดเขาเรียกคันห้าคันแปด
แล้วก็จะมีอะไรตัวเลขตัวเลขนี่จะจะต้องเขียน
ตัวเลขจะใส่เขียน เขาเขียนหรือยัง
อืม
น่าจะเขาเขียนเดินตามมา
ก็มีประมาณสิบกว่ารูใช่ไหมพี่
ครับตรงนี้มันแต่ก่อนมีสิบรูแต่ว่า
อืม
ฝนตกมันออกไปเหลืออยู่สองรูตอนนี้
อืม
เหลืออยู่สองรูอยู่แถวนี้เลยรูหนึ่ง ตรงนี้ตรง ไม่ได้มาดูนาน
อืม
น่าจะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูไปดูรูบึ้งกันก่อน
ครับ
นี่ก็จะเป็นรูบึ้งนะครับ รูบึ้งนะครับรูบึ้งที่มุดเข้าไปข้างใน แต่ถ้าเรานั่งส่องนี้มันออกมาไหมพี่
ไม่ออก ต้องเราต้องห่างห่างอีกนิดนึง ห่างเพราะว่านี่ประมาณประมาณที่ผู้หญิงยืน
อืม อ๋อต้องต้องอยู่ห่างๆอืม
จะจะออกอยู่ ครับพอไทยเห็นน่ะ นอนนี่เนาะ
เราก็จะต้องมาเตรียม
นอนเนาะ นอน นอนเนาะ
จ้ะอัน
เตรียมเป็นเขียนเป็นตัวเลขก่อนแล้วก็ม้วนเนาะ
ให้เขาเขียนช่วยช่วยเขียนให้หน่อย
นี่นะ
จ้ะ
เขียนเป็นตัวเลขแล้วก็ม้วนนะครับ
หนึ่งถึงศูนย์
เดี๋ยว ใช้กี่ตัวทั้งหมดใช้หนึ่งถึงศูนย์อย่างเดียว
หนึ่งถึงศูนย์เลยจ้ะ
นี่ชุดเดียวเหรอ ชุดเดียวหนึ่งถึงศูนย์อย่างเดียว
นั่งรอเลย
จ้ะ
อ๋อนึกว่าต้องใช้สามชุดเลย
นั่งลง
ไม่หนึ่งสองคือหนึ่งถึง หนึ่งสองสามถึงสิบเนาะถึงศูนย์
อืม
สามสี่ห้าหก
อ่าแล้วถ้ามันออกเลขเบิ้ลทำไงพี่
ต้องทำสองชุดไหม เผื่อเลขเบิ้ลนะ
เหรอมีแปดมีสาม
อืม อืม
เออ
ตอนนั้นนะ
อืมได้ทั้งล่างข้างบนเลย
อืม
แต่ว่า เขาออกมาหวยมันออกมาเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
เออเขาเอามามีเก้ามีแปด มีเจ็ดมีสามเขาเอาออกมาวันนั้น
อืมสี่ตัว
แล้ว
สี่ใบ
รอบล่าสุด พอเริ่มรอบรอบล่าสุด เอาเลขสี่มาตัวเดียวมาวางบนเหรียญห้า
อืม
ก็เลยเอาสี่กับห้ามารวมกันเป็นเก้า เก้าสี่เก้าห้าแล้วมันก็ออกห้าเก้า ต้องใช้ต้องใช้สมองหน่อยไอ้ช่วงที่ออกมาตัวเดียว
เออ
งวดที่ออกเจ็ดศูนย์เอาเลขศูนย์มาใส่บนจานแล้วอีกเก้าใบอยู่ข้างล่างหมดเลย
อ่า
ก็ศูนย์จานก็เจ็ดก็มั่วนะแอบมั่วอยู่คนเดียว
อืม แอบมัวอยู่คนเดียว
ม้วนเหรอคะ
เออ
มัวแต่ถูก
ถูกทุกงวด
มัวแต่ถูก
ม้วนเหรอ
มั่วเอา
หรือว่าแมงจี
บอกใครเลย
อืม
มันยังไม่ถึงสิบงวด
อืม
งวดรอบล่าสุด ล่าสุดเลยได้มาเก้าแปดศูนย์ไปซื้อหวยศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์รอบสองที่เขาออกเลขลอตเตอรี่เก้าแปดศูนย์แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ทำเลย
อืม
ก็คือไม่ทำ
อืม ทำไมถึงไม่ทำ
ก็รอให้มันผ่านที่เราพูดไปก่อนนะที่เราเคยพูดไว้นะ
อืม แล้วนี่ผ่านมากี่งวดแล้ว
หลายงวดแล้วตั้งแต่ลูกตามอยู่เนาะก็หลายเดือนแล้ว
อ๋อ ก็ประมาณ
สามสี่งวดแล้วแหละเว้นไว้อะ
สามงวดแล้วสาม
มันมี
เว้น
มัน
งวดแล้ว
เว้นไว้งวดเดียว
อยู่ตรงนี้รูหนึ่งแต่ จำไม่ได้ตรงนี้นะ
รูเนี่ย
ถ้ามากลางวันจำได้อยู่ตอนคืน
ไปทำรูนั้นน่ะ เอาไม้มาใส่บนจานให้ แก้ไม่เป็นเลย
อืม เอาไม้มาใส่ในจานให้
ไม่ เออ
อ๋ออันนี้เราต้องต้องเอาไปจานไปวางใช่ไหมแล้วเขาจะเอามาใส่ไว้ให้
ก็จะบอกเขาว่าแม่ถ้าอันไหนถูกก็ให้แม่เอาใส่จานให้ถึงจะหนา
อื ม
คือจะ แบบนี้แต่ว่าถ้า
จะบอก
แต่ตัวเองไม่เคยได้เฝ้าไง คือปล่อยไปตามธรรมชาติอันไหนอยู่ในจานอันไหนอยู่ข้างนอก คือจะให้เขาทำให้เละถ้าอันไหนเขาไม่ให้ซื้อเขาจะฉีกขาดหมดเลยได
กัดหมดเลย
อืม
เออเขากัดทิ้งออกมาเลยนะ
อืม
เพราะเขารู้ว่าทางนี้จะต้องซื้อหวยเยอะก็จะบอกคืออาศัยว่าตัวเองซื้อแล้วก็ตรงนะเป็นคนเอาง่ายๆว่าโง่
<laughs>
เอาง่ายๆคือบอกว่าซื้อแล้วก็ตรงเอาง่ายๆว่าโง่แหละคือให้เราคิดให้เราอะไรไม่ได้ไม่งั้นก็จะต้องไปซื้อเยอะก็เลยบอกแม่ถ้าอันไหนมันถูกก็ เอาใส่จานให้ถ้าอันไหนไม่ถูกแม่ก็ทำยังไงก็ได้แกก็เขาก็ย้ำทิ้งหมดเลยนะเช้ามาก็เหลือเอาแค่เลขที่มีอยู่มาซื้อ
อืม
จริงทำแบบนั้นจริงๆตามนั้น
ก็ตามนั้น
ตาจงมันไอ้ก็ที่เราไปที่กินออย
อืม สาธุสาธุเจ้าแม่พญาบึ้งนะครับก็ ลูกหลานได้มา
ได้แล้ว
หนักเลย
ขอโชคขอลาภก็ขอให้
นักรุน
ดูตรง
เจ้าแม่พญาบึ้งเนาะนะครับก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานนะ
อืม ยกกันห้ากันแปด
ที่มานะ
ยกกันห้ากันแปดออยเด้อนี่ว่าเรากีมาออยเด้อแม่
วันนี้นะครับเราก็ มารอ
ออยละใบออยละบือเด้อนี่นักข่าวกีมาเธอเด้อมาสมเด้อออยกีเองเตราตรอง
อืมแล้วเราก็จะนำตัวเลขไปใส่ในรูใช่ไหมพี่
กีบาน มาจุย
ทั้งหมดเราเขียนไว้ที่ ยี่สิบใบนะครับยี่สิบใบ
เธอได้เลขเบิ้ล
ครับจะลองดูว่าจะมีเลขเบิ้ลนำมาให้ไหมนะครับ นี่ก็ใส่ไปในรูก่อน เดี๋ยวจะค่อยๆเอาไม้เขี่ยลงเข้าไป ใช้เวลาพอสมควรเนาะในการขอเลขนะครับ ก็ประมาณ สองชั่วโมงเนาะก็ว่าได้สองสามชั่วโมงนะครับ
ครับ มาได้
ก็ต้องมานั่งรอกันนะว่า จะ พญา
กระจักมันอะไรตีเลยนะ
บึ้งนะครับ พญาบึ้งจะ นำตัวเลขอะไรเอาออกมาให้นะครับ ก็ต้องมานั่งรอกันนะครับ สาธุสาธุก็ขอให้เอาเลขที่ถูกเอาเลขที่
เออหรือคันหาคันแซ่
ท่านอยากจะให้เราเนาะ
อานาเต้าก็โยเจงม้อโยมันดักออยเด้อนางจานเด้อแม่
อืม ให้ให้
อืม
ท่านพญาแม่บึ้งเอามาไว้ให้ที่จาน
จ้า
ปกติท่านจะเอามาไว้ที่จานแบบนี้เลยใส่จานให้เลยใช่ไหม
ใส่จานให้ตลอด ใส่จานให้ให้ของเขาเลย
อืม
ใส่จานใส่
ในในรู
เขาเอามาใส่
บางครั้งก็ใส่กับสครับใบไม้มาใส่
ในรูอยู่ตรงไหน อี
เนี่ยรูเขานี่
อ๋อผมมองรูไม่เห็นละ
นี่นี่ นี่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 
อ๋อรูอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเอาออกมาเนาะ
อืม อืม
อุ้ย
หานี่เลย
ตกใจ
หาเลยหานี่เลย หาไหม
มาเอาออกเอาเขาออกมาก่อน
ก็เรา ใช้เวลารอประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราไปจะเดินไปดูที่รูนะครับว่าจะ เห็นการแตกต่างของการที่เราขอไหมว่า พญาบึ้งนะครับจะนำตัวเลขอะไรมาให้นะครับเดี๋ยวเรากำลังเดินไปนะครับ ก็พยายามที่จะเดินให้เงียบที่สุด นะครับเผื่อว่าพญาบึ้งกำลังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวแอบไปดูกันนะครับ
ไม่ดูแม่เรา ทางเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ไหน
เมื่อกี้เข้าเป็นดำเมื่อกี้ มุดเข้าแล้ว ต้องเอาไฟใช้ไปดู
มุดเข้าไปแล้วเหรอ
ครับเมื่อกี้มันอยู่ข้างนอกเลย อยู่ข้างนอกเลย
เสียงดังเข้าไปแล้ว บ่เห็นจ่อยนะครับ
เมื่อกี้แม่ก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะ ต้องมามาอย่างนี้เลย พอเดินมาก็เข้าไป
ยังไม่เอาออกมาให้เลย
มาออกมาเลย ต้องรอสักพักหนึ่ง
ต้องรออีกนะครับ
ใช้เวลา
ต้องใช้เวลารออีกหนึ่งชั่วโมง นอนรอไปเลยครับยันเช้านั่นแหละ
เอาเต็นท์มานอนเลย
ต้องนอนรอต่อนะครับ กับการรอรูบึ้งครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามานอนรอดีกว่า
เต็นท์มาตั้งเลยเต็นท์มานอนนี่เลย นอนรอเลย
ดูแล้วใช่ไหมนี่
ไปดูมาแล้วเขาออกมาแล้วหน้ารูมีอันนึง แต่ว่า เขาเอากลวยล่วงเขาน่าจะออกมาเล่นนานแหละแต่ว่าไปเฝ้าไม่ได้นี่สองตัว
อืม
จะไปเฝ้าไหม ยังไม่ได้เปิด
ต้องรอ ต้องรออีกไหมหรือว่ายังไง
รอเพราะว่าเขาเพิ่งเอาออกมาให้อันเดียวเอง
อืม
นอนรอก่อนก็ได้หรือจะไป
นอนรอก่อนก็ได้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ
หนาวนะ
จะเที่ยงคืนแล้ว
เออ
นะครับหนาวอากาศก็หนาวสั่นกันเลยนะ
เราทำเออเนาะหนาวนะวันนี้หนาวหนาวมากเลย
อืม ยืนสั่นแล้ว นะครับ
ก็เขาออกมาแล้ว
อืม
ก็ยังไม่จับเพราะว่าถ้าจับแล้วเขาจะไม่เอาออกมาเคยไปจับไง
อืม
ต้องรอให้เขาเอามานั่นเลย
อืม ตอนนี้เราก็ ประมาณ เที่ยงคืนสามสิบสามนาทีนะครับ ผมก็ตื่นมาพอดีหลับไปสักพักหนึ่งครับ ตอนช่วง ห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่านะครับเรา มานอนพักพอดีหนาวหนาวอะไรนอนพักไปครับก็หลับไปสักพักหนึ่งนะครับ เลยตื่นมาครับเดี๋ยวจะไปลงไปปลุกพี่เขานะครับที่ข้างล่างนะครับเพื่อที่จะพากันไปดูตัวเลขกันนะครับกับครูบึ้งนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปดูนะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็เดินลงไปนะเดินลงไป จากที่ผมพักอยู่ข้างบน โอ้ยก็เดินลงไปข้างล่าง เป็นเวลา จะตีหนึ่ง อากาศก็หนาว มากครับหนาวมาก เงียบเลย อ๋อนี่เอามาแล้วครับ โอ้ยท่านเอามาให้แล้วครับ เดี๋ยวเปิดดู ครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างพอดี ว่าจะไปเรียกพี่แกนะครับพอดีมันมันดึกเกินนะครับก็เลย มา เอาเลยมาดูเลยนะครับ เดี๋ยว นี่เดินมาดูก่อนนะครับเนี่ยสองใบนะครับ สองใบนะครับ สอง อู้ เอามาหลายแท้ โอ้ยเอามาหมดเลยครับ มาทั้งหมดเลย มากี่ใบเนี่ย นั่นนะ หนึ่งสอง อันนี้ง่ายนะครับ อันนี้เห็นตัวเลข เห็นเลขสองนะครับ เป็นเลขสองนะครับ ศูนย์ จะมีเลขสองกับเลขเจ็ดเนี่ยหงาย ให้เห็น ศูนย์นะ ไม่มาหลายแท้ สาม ไปประถูกนะครับเมื่อนี้ แปดมาครบเลยบ่ มาครบทั้งสิบเลขเลยบ่ แต่หลักๆที่ที่ชอบนะ หลักๆที่ชอบน่าจะ เป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด เป็นสองเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ หลักที่ชอบเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ สี่ สามเจ็ดนะครับ
เหรอ
อืม
เจ็ดสองเปิดเปิดเห็น
เอออันที่เปิดอะ
จะมีอันที่เปิดนะเปิดเปิดไปก็มีเจ็ดกับสองนะเจ็ดเนี่ยตรงเนี้ยเจ็ดสองศูนย์เนี่ย ที่ที่เป็นอันแรกที่เปิดมาแต่อันนี้จะเป็นตัวที่ยังเป็นม้วนๆอยู่
อันแรกสุดมันอยู่ตรงเนี้ยเลขอะไรอะตรงเนี้ยที่ว่าที่เราอยู่อันเก่งอันแรกสุด
นั่นแหละเจ็ดเจ็ด
นะ
เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ เพราะว่าเลข เลข
ที่เปิดที่เขาเปิด
อืมอืมที่เปิดเนี่ยมีเจ็ดมีเจ็ดกับสองแล้วก็ศูนย์ ที่ที่เปิดตอนแรกนะครับ ที่เดา แล้วก็มามาตั้งชอบสามเจ็ด สามเจ็ดหก สามเจ็ดหก แล้วก็หนึ่งเก้าแปด สามเจ็ดหกหนึ่งเก้าแปด
เร็วเนาะ เราเผลอหลับไปแป๊บเดียวเอง เอาออกมาเยอะแยะ
กิโนเลยตรงนี้
อ๋อ มีเลขมีเลขเบิ้ลไหมมีมีซ้ำกันไหมเนี่ย
มี มีสามศูนย์ศูนย์สองตัว ศูนย์ศูนย์สอง แต่ไม่มีเลขห้าออกมา เดี๋ยวให้ปริศนาธรรม แต่ที่ชอบตอนนี้ที่ที่มาถึงที่ชอบก็น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดสองศูนย์นี่แหละ เพราะว่าเห็นเห็นเปิดไว้
เปิด เจ็ดมีสองตัวเหมือนกันต้นนี้เนาะ
อืม
ตรงนี้ก็เลขเจ็ดนั่นเนี่ย
อืม เอาเลขเบิ้ลมาดูป่ะ มีมีเจ็ดเจ็ดมีเจ็ดสองตัวที่เราเอามามีเลขเบิ้ล มีเจ็ดเจ็ด แล้วก็ศูนย์ศูนย์
อืม
เป็นเจ็ดศูนย์ว่ะ
อันนี้เลข เลขอะไรนี่เลขหก
เลขหก เลขหกกับเลขเก้า
หนึ่ง
แต่เลขห้าไม่มีออกมาขาดห้าตัวเดียว
หนึ่งสองสามสี่ ก็ออกมาสิบอันเนาะใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด ทั้งหมดสิบเอ็ดหนึ่งสองสาม
สิบเอ็ดอัน
สิบเอ็ดใบ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง ชอบหนึ่งหนึ่ง อ่ะ สรุปเอาเลขหนึ่งหนึ่งกัน แล้วก็เอาเลข เจ็ด เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ด อ่า เจ็ดสองศูนย์นะเอาแค่สามตัวนี้แหละกัน
เนาะ
อืม เจ็ดสองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์ อ่ะเอาซ้ำนี่ เลขห้าพวกมีออก
สามหนึ่ง
มันมีห้าอยู่บ่แต่ห้าไม่ได้ถีบออกมาเลย
ไม่เอามาเนาะ
ไม่เอามาให้ มีเลขเบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์
มีมีตัวไหนที่เขาเอาใส่จานให้เราบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
เหรอเขาแต่เขาเปิด
อืม เปิดมีเปิดเปิดอยู่
เปิดเปิดนี่มีเจ็ดมีสอง
สอง
อืม เปิดมีเจ็ดกับมี
สอง
มีสอง ที่เปิด
เป็นเลขเดียวกันที่เราว่าเนาะ
อืม เป็นเลขที่ที่นี่ ที่นี่น่าจะมีกุมารเนาะ เมื่อกี้นอน ละเมอ นะเมื่อกี้นอนละเมอ
ว่า อืม
นอนละเมอว่ามี คนเดินผ่านเต็นท์นะครับ
อืม
ผมก็เลย ลุกขึ้นมาเรียกนะครับ แต่ก็เป็นเหมือนนะ เป็นผู้หญิงนะครับ ที่ไปอยู่ตรงตรงที่ต้นตะเคียนตรงนั้นนะ ผมก็เรียกเรียกเรียกสักพักหนึ่งทีนี้สะดุ้งตื่นนะครับสะดุ้งตื่นมา เป็น แต่ไม่รู้ว่า จะตีเป็นเลขอะไรแต่ก็ไม่ได้ตีแล้วเพราะว่า จู่ๆอ่ะก็คือนอนอ่ะมันมัน มันเหมือนเห็นเลยแหละเห็นเดินผ่านเต็นท์ฟืดไปเป็น
เด็กผู้หญิงเหรอ
เงาสีดำ แต่ทำไมเป็นผู้หญิงไม่ใช่เด็กนะโตแล้ว
อืม
โตแล้วนะเป็นผู้หญิงแต่ทำไมผมคิดว่าเป็นกุมาร <laughs> ก็ไม่รู้
ก็ไม่ใช่แม่สบายบ่แม่สบายที่เขาอยู่ตรงนี้
อืม คง คงจะใช่หรือเปล่า
ก็แม่เจ้าแม่
เดินผ่านเต็นท์น่ะแล้วเราก็คิดว่าเด็กที่ไหนเราก็เรียกมาเล่นไงเราก็เฮ้ยใครมาทำอะไร
ก็
สะดุ้งตื่นนะครับละเมอสะดุ้งตื่นก็เลยตื่นมาพอดี ก็ได้เวลาประมาณ ตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งสามสิบ
ลงมานานหรือยังนี่
ตีหนึ่งสามสิบสามตอนตื่นลงมาเมื่อกี้เอง
ตอนลงมา เหรอ
ลงมาก็ส่องไปหา ที่พี่ก็เกรงใจก็เลยไม่ได้ไป
อันอันที่วางไว้ตรงนี้คือ
ศูนย์สองเจ็ด
เจ็ด
มีเจ็ดมีสองมีศูนย์
สอง ศูนย์
เนาะ
ตอนแรกก็เอาเลขเจ็ดมาให้เอาเลขสองมา
อืม
มันจะ
แต่
ก่อนเป็น
มันจะเปิด
สวยได้เลขเขา
เลขก่อน มาก่อน
เจ็ดกับสองคือเห็นมองไปเห็นมัน
ตัวนี้นะเขาน่าจะเล่นแรงใช่ไหมนี่ไงตัวนี้ที่เขาเปิดเนาะ
อืม เจ็ดนะเจ็ดกับสอง
เนี่ยเขาเปิดเลยเนี่ย
ตัวเขาขยำขยำนี่
เจ็ด
แล้วเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดอันเดียวกันน่ะ
เจ็ดขยำสองอัน
เออเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแล้วก็ ศูนย์ศูนย์มันมีสองตัวว่าศูนย์ศูนย์มันมีสองตัว
อ๋อ เรา
มันมีศูนย์ศูนย์สองตัว
นี่เลขที่เขาขย้ำนี่
อืม
เล่นแรงอ่ะ นี่เลขหกเนาะ
อืม
เลขแปดมีด้วย <laughs> จับคู่ยังไง เดี๋ยวเราค่อยนะว่ากัน
อืม
ไปนั่งคำนวณก่อนแม่ สิบเอ็ดอันแล้วเหลืออีกเก้า ดูว่าจะเป็นเลขอะไรเนาะ
อืม
นี่ก็
ไปหยิบมาให้หมด
สูตร
อืมนอนฝันแล้ว
ไหน
หนาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนตามจริงเรา
ทีนี้เราวางไว้นี่ก่อนเลยแล้วจบ
อืม
อันนี้เก็บเลยเนาะ
ครับ
ตื่นได้พักหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่า มองไปข้างบนน่ะ ได้ยินมันเสียงคุยกันสองคน
อืม
ไอเราก็ไม่มาเอ๊ะเขาว่าจะไปเที่ยงคืน มองมาทางนี้ก็เห็นไฟเอออย่างนั้นนะก็คิดว่าไฟคนกรีดยาง
อืม
ไอเราจะเดินมาก็กลัวว่าเขากรีดยางบ่ ได้นานเหมือนกันนะก่อนที่จะเดินมา
อืม
เพราะว่ามองไปข้างบนหนึ่งจุดสอง
คิดเอาแค่นี้แหละเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองนี่แหละ
อืม โอ้หลับสบายเลยเขา
อืม อืม อ๋อนี่ก็นอน
เพราะ ได้เยอะแยะเลย
เป็นโนไร
สิบเอ็ดอัน
ซื้อเลยหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอีก
ซื้อเลยหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยไปตัดอุ่นเนาะ
เจ็ดเจ็ด
อ่ะ
นะ นะครับ ตอนแรกเนาะ ผมมานอนนอนในเต็นท์ตอนนอนปุ๊บ แล้วมันเหมือนว่ามีร่างคนเป็นคนเดินผ่านร่างผมก็คิดว่าพวกพี่ไง ผมก็เอาผมก็นี่มาเงยมา เงยมาผมก็ เรียก เรียกว่าใคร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  ที่ไหนมันไม่ใช่มันเหมือนเป็นเป็นเป็นเด็กเป็น
ละเมอเสียงดังเลย ก็เลยเรียก
นั่นแหละเขาอยู่ข้างบนนั่นแหละ ผมเคย เคยตอนแรก นั่งนั่งสมาธิ
อืม
นั่ง นั่งไปเหมือน เหมือนเราหลับเนี่ย
เนี่ยหนาวนี่
อืม
นั่งอยู่
นี่มาใกล้ๆไฟนี่
แล้วก็ ฝันว่าตรงนั้นน่ะเหมือนที่ผมเล่าอ่ะ
มาใกล้ๆไฟมา
มันเป็นน้ำ น้ำมันท่วมหรือเป็น
นั่ง
อืม
น้ำวน
ก็ได้จะได้อุ่น
อืม
ก้น
เป็นน้ำวนแล้วก็ มันมีผู้หญิงเข้ามานั่นนะเขาบอกว่าเขาชื่อแก้วเขามาตามหาผัวเขาเขาอุ้มลูกมามาคนหนึ่ง
โอ้ย
อืม
ลูกเขา อุ้มลูกมาทีนี้พอมันเป็นน้ำวนทีนี้เรือมันแตกเรือมันมันโดนน้ำมันแตก เรือเรือสินค้าแตก
อืม
แล้วก็เรือมันจมเขาก็มีไม้เป็นไม้ตะเคียนน่ะเขาเลยเกาะไม้ตะเคียนมันก็จมอยู่กับน้ำนั่นเลย
อืม
จมไปเขาไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็ เห็นว่าเขาอยู่นี่ก็พบ เห็นเป็นรูปเป็นว่าเป็นผู้หญิงก็เลยเข้าไปถามเขาว่า
นั่งนั่งนะ นั่งจะได้อุ่นๆหนาว
อืม
เป็นใคร
หนาวแรงตุ๊
อะไรมาจากไหนเขาบอกว่าเขาชื่อแก้ว
วันนี้เย็นมากเลย
อืม
ชื่อแก้วเขามากับเรือสำเภามาตามตามหาผัวเขา
ครับ
แล้วก็เรือมันแตกล่มเขาก็เกาะไม้ตะเคียนดูดดูดเข้าไปใต้บาดาลตรงนี้
อืม
แล้วพ่อปู่ผู้ชงเขาก็บอกว่าเลี้ยงเลี้ยงไว้เฮ้ยผีตัวนี้มันมันไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรใครหรอก มันเป็นผีดี
อืม
พ่อปู่นั่นนะฝันเหมือนว่าเหมือนว่าเราฝันเนี่ยนั่งนั่ง ทำสมาธิ
แต่เนี่ยมันมันมันก็ฝันแต่มันกึ่งฝันกึ่งจริงเนี่ยมันเหมือนกึ่งจริงอ่ะมันเหมือนว่าผมอ่ะเห็นแล้วผมแบบ
นั่นแหละ
เรียกอ่ะตะโกนเรียกอ่ะ
ก็ ผมตอนนั้นนั่นนะที่
นี่ก็ตื่น
โชคดีก็ได้เห็น
ที่ ฝัน
อืม
เราตั้งสมาธิอ่ะก็บอกว่าตรงนี้ถ้าใครมานั่งตั้งสมาธิถ้าใครจิตจิตนิ่งๆน่ะ
อืม
จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
อืม
มันมีหลายๆอย่างที่ว่าเราหน้าหน้าค้นหาหน้าหน้า ค้นดูเนี่ย
อืมครับ
มานั่งสมาธิผมจึงว่าตั้งสมาธิผมไปตั้งทุกวัน แรกๆเห็นเยอะไปมาไปมาผมบอกว่าผมไม่ไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะ
อืม
นั่งให้มันนิ่งๆให้มันนิ่งแล้วก็
ครับ
ไป เรื่อยๆบางทีเรานั่ง
อุ่นหรือยัง
ที
อืม
นิ่งๆอยู่ ที่ได้ไปนู่นไปนี่มีคน มีคน
ขึ้นขึ้นขึ้นจะได้อุ่นๆ
เหมือน เหมือนเหมือนฤาษีน่ะ
ครับ
แต่งชุดขาวเข้ามาพาไป
อืม
มานั่งก่อนนั่งเลยไม่เป็นไร
นั่งเลยนะนั่งเลย
มาเจ้าตัวโอ้